เคยไหมที่รู้สึกว่าอุปสรรคในชีวิตนั้นมันหนักเกินไป เคยไหมที่สงสัยว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงต้องให้เราผ่านความยากลำบากนี้ แต่รู้ไหมคะว่า ความยากลำบากที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้อาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดจากอัลลอฮ์ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไมบททดสอบในชีวิตถึงเป็นเราะห์มัตความเมตตาจากพระองค์ อัลลอฮ์ตรัสว่าพวกเจ้าคิดหรือว่าพวกเจ้าจะได้เข้าสวรรค์โดยที่พวกเจ้ายังไม่ได้ถูกทดสอบ ทุกปัญหาที่เราเจอคือบททดสอบที่พระองค์ส่งมา เพื่อดูว่าเราจะอดทนและไว้วางใจในพระองค์อีกหรือไม่ หากไม่มีบททดสอบ เราจะไม่รู้ว่าศรัทธาของเราแข็งแกร่งแค่ไหน และไม่มีใครที่อัลลอฮ์รักที่ไม่เคยถูกทดสอบ แม้แต่นบีทุกท่านก็ต้องผ่านความยากลำบากมากมาย อย่ามองว่าความยากลำบากคือการลงโทษ แต่มันคือบททดสอบที่จะยกระดับเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงทดสอบบ่าวที่พระองค์รัก เพราะพระองค์ต้องการให้พวกเขากลับไปหาพระองค์ บางครั้งเรามัวแต่ใช้ชีวิตจนลืมอัลลอฮ์ แต่เมื่อเราถูกทดสอบหัวใจของเราจะกลับไปหาพระองค์ ลองคิดดูค่ะว่า ตอนที่เรามีความสุข เราอาจจะละเลยการขอดุอา แต่เมื่อเราทุกข์เรากลับขอดุอาอย่างจริงใจที่สุด เพราะฉะนั้นความยากลำบากอาจเป็นทางนำที่พาเรากลับไปหาอัลลอฮ์ อย่ารอให้ปัญหาหมดไปก่อนถึงจะระลึกถึงอัลลอฮ์ จงขอบคุณพระองค์ในวันที่เจออุปสรรค อัลลอฮ์ตรัสว่า และสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเจ้า คือสิ่งที่มือของพวกเจ้าได้ก่อขึ้น แต่พระองค์ทรงให้อภัยมากมาย ทุกครั้งที่เราถูกทดสอบ นั่นคือโอกาสที่อัลลอฮ์ให้เราได้ล้างบาปของเรา แม้แต่ความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆ เช่นปวดหัว หรือการเหนื่อยล้า ก็สามารถลบล้างบาปของเราได้ หากเรามีซอบัร ความอดทน ดังนั้นแทนที่จะถามว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็นอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ยังเมตตาฉัน บางครั้งการถูกทดสอบคือโอกาสที่อัลลอฮ์ให้เรากลับตัวและเริ่มต้นใหม่ หากวันนี้คุณกำลังเผชิญปัญหา จงจำไว้ว่าความยากลำบากคือของขวัญจากอัลลอฮ์ เพราะมันคือบททดสอบที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น เพราะมันทำให้คุณกลับไปหาพระองค์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เพราะมันช่วยชำระล้างบาปของคุณ และทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และเพราะมันทำให้คุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้